สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดติดตาม และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Starมหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายต้นฉบับ อสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือติดขัดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังครับ เล่ม 11 ตอนที่ 308 จับกุม ทวีปแอฟริกาใต้ พื้นป่าอเมซอน ยานอวกาศผจญภัยลำหนึ่งแฝงตัวอยู่ ภายใต้แอ่งน้ำแห่งหนึ่งในผืนป่าอเมซอน ประกอบกับการอำพรางสัญญาณและทุกระบบทำให้ไม่มีใครพบเจอ ณ บางจุดในป่า นักรบในชุดออกศึกสีน้ำเงินเข้มหลายคนบ้างนั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้น บ้างยืนพิงต้นไม้ใหญ่ และบางคนนั่งอยู่บนกิ่งไม้ บรรดาอสูรที่น่ากลัวในป่ากลับไม่กล้าเฉียดเข้ามาใกล้พวกมันแม้แต่น้อย ฟิวฟิวฟิว เงาร่างสี่สายโผล่ขึ้นมาจากน้ำ ณ ที่ห่างไกลออกไป ทั้งสี่คนนี้ต่างอยู่ในชุดออกรบศึกสีดำ หัวหน้า เหล่านักรบพากันลุกขึ้น เรียกขานพร้อมกัน สื่อสารด้วยภาษาสากล ในครั้งนี้สกุลนัวแลนสันได้ส่งหน่วยพิเศษประกอบด้วยระดับดาวฤกษ์ขั้นเก้า20 คน กับดาวฤกษ์ขั้นเจ็ดและขั้นแปดอีก60 คน ในจำนวนนี้แบ่งเป็นสี่หน่วยย่อย มีผู้นำอยู่สี่คน หัวหน้าทีมหน่วยย่อยประกอบด้วย ทัวเหลยหวู่ รอน อามาน และอาพาโล โดยมีทัวเหลยหวู่เป็นหัวหน้าใหญ่ของผู้นำหน่วยทั้งสี่อีกที เออ ในเมื่อมากันพร้อมหน้าแล้วก็ว่ามาเถิด พวกเธอรับผิดชอบแต่ละคาบสมุทร ผลการเสาะหาเป็นอย่างไร ทัวเหลยหวู่ถามเสียงเข้ม เขาเป็นบุรุษผิวเข้มดำร่างกำยำ มีผมพิเศษเป็นสีดำเจือสีเขียว แม้ว่าที่ตรงนี้จะมีหน่วยองครักษ์นัวหลานซัน20 คน ต่างก็เป็นดาวฤกษ์ขั้นเก้า ทว่าก็เป็นเหมือนอย่างเช่นหลัวเฟิงเองที่สามารถสังหารศัตรูที่เหนือกว่า3-4 ขั้นด้วยเหตุผลเดียวกัน ต่างก็เป็นดาวฤกษ์ขั้นเก้า แต่ละคนกลับมีความสามารถในการต่อสู้แตกต่างกัน นัวแลนสันที่เป็นจักรวาลขั้นเก้าเองก็เคยสังหารระดับจักรวาลมากกว่าพันคนมาแล้ว กว่าครึ่งก็ยังเป็นจักรวาลขั้นเก้าด้วย ระดับขั้นเดียวกัน ยังมีความแตกต่างของอำนาจการต่อสู้มากมายนัก ทัวเหลยหวู่ก็คือผู้อยู่ในทำเนียบระดับต้นทั้ง10ของหน่วยองครักษ์8,000นัวหลันซันแห่งสกุลนัวหลานซัน ตัวเขาเพียงลำพังก็สามารถต่อกรกับระดับดาวฤกษ์ขั้นเก้าได้10คน หัวหน้า หาไม่เจอ หาซากอสูรราหูตัวนั้นไม่เจอเลย นั่นสิ ทางนี้ที่รับผิดชอบมหาสมุทรแปซิฟิก หลายวันมานี้แทบจะพลิกทั่วละแวกมหาสมุทรแปซิฟิกจนครบแล้ว ก็ยังไม่เจอซากอสูรราหู ทางพวกเราที่นี่ก็เหมือนกัน หัวหน้า พี่น้องทั้งหลายต่างก็หาไม่เจอ จะเอายังไงดี นักรบทั้งกลุ่มต่างก็มองหน้ามายังหัวหน้าทั้งสี่ หัวหน้าทั้งสี่มองหน้ากันเอง อามาตย์ที่มีรูปร่างกำยำที่สุดพูดเสียงเข้ม พวกเราทั้ง80คนใช้เวลามากขนาดนี้ ค้นหาแทบทุกตารางนิ้วใต้มหาสมุทรจนหมดแล้ว ต่างก็ไม่เจอซากอสูรราหู อย่างนั้นขั้นต่อไปคงต้องทำตามแผนของท่านโพล่าแล้ว อืม ทัวเหลยหวู่พยักหน้า ตามแผนของท่านโพล่านั้น ซากอสูรราหูนี้มีสองความเป็นไปได้ หนึ่ง มนุษย์ได้ไป เอาไปผ่าแยกหรือเก็บเอาไว้ สอง มนุษย์ไม่ได้ไป ซากยังอยู่ใต้ท้องสมุทร แต่ในเมื่อไม่พบซากอสูรราหูในท้องสมุทรเลย ก็แปลว่ามนุษย์ได้ไปแน่นอน อเมริกา นครฐานทัพวอชิงตัน ช่างเป็นวันเวลาที่สวยงามจริงๆ บอลินเบนเดินออกจากทำเนียบขาวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม หน่วยอารักขาที่ไกลออกไปรีบช่วยเปิดประตูรถหรูให้บอลินเข้าไปในรถ บอดี้การ์ดสองคนตามเข้ามาอย่างรวดเร็ว ก่อนที่คนขับรถออกรถไปทันที อยู่ในฐานหล่อเลี้ยงชีพมันแออัดเหลือเกิน พื้นที่มีอยู่แค่นั้น อยู่ไปก็อึดอัด ยังดีนะที่พวกมนุษย์ต่างดาวชั่วร้ายพวกนั้นไปหมดแล้ว เบอร์ลินยิ้ม หันไปพูดกับบอดี้การ์ดผิวดำด้านข้าง เดวิด พวกเราควรที่จะสำนึกบุญคุณท่านหลัวเฟิงผู้ยิ่งใหญ่หรือเปล่า ครับท่าน บอดี้การ์ดยิ้มตอบ เผยฟันสีขาวจั๊วะทั้งแผง อืม เบอร์ลินยิ้มเล็กน้อย จากข้อมูลที่ได้จากจักรวาลจำลอง โลกที่เราอยู่นี้อยู่ในบริเวณเขตเวิ้งว้าง ครั้งหน้าหากมนุษย์ต่างดาวจะมาอีก อย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาหลายปี ชาวโลกเรานี้เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น เห็นไหม หุ้นที่ร่วงหล่นพรวดเดียวติดดินก่อนหน้านี้ ตอนนี้ทะลุเพดานกันเป็นว่าเล่น เดวิด ถ้าเธอเชื่อฉันก่อนหน้านี้ ตอนนี้ก็ทำกำไรก้อนโตแล้ว บอดี้การ์ดยังคงรักษารอยยิ้มไว้ตามเดิม ถูกแล้ว หลังจากผ่าวิกฤตครั้งนี้ ชาวโลกยิ่งมีความหวังต่ออนาคตมากขึ้น ฮัลโหลที่รัก อีก5 นาทีฉันก็ถึงบ้านแล้ว ใช่ อย่าห่วงเลย ฉันเตรียมของขวัญไว้แล้ว อืม แล้วจะมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วย เบอร์ลินคุยโทรศัพท์ไปยิ้มไป อยู่ๆสีหน้าก็แปรเปลี่ยน เพราะเขาพบว่าคนขับรถไปยังถนนที่แปลกตา จึงรีบร้องถาม เฮ้ย ไปผิดทางแล้ว เลี้ยวกลับ คำพูดยังไม่ทันจบ เบอร์ลิสรู้สึกถึงความง่วงอย่างหนักเข้าครอบงำ ไม่ว่าจะเป็นบอดี้การ์ดหรือคนขับรถ รวมทั้งตัวเบอร์ลิสเองต่างก็อยู่ในสภาวะสลบไสล รถยังคงเคลื่อนตัวต่อไปจนมาหยุดอยู่ภายใต้ตรอกที่ล้างผู้คนสายหนึ่ง รถเบรกอย่างแรง ฟิว เงาร่างคนสองสายปรากฏขึ้นข้างรถยนต์คันหรู หนึ่งคือทัวเหลยหวู่ อีกหนึ่งเป็นชายที่มีดวงตาสามเหลี่ยม อยู่ในชุดออกศึกสีน้ำเงินเข้ม เขาผู้นี้เป็นหนึ่งในนักรบระดับดาวฤกษ์ขั้นเก้าจำนวน20คนนั้น ถามเขา ทัวเหลยหวู่ออกคำสั่ง ครับ หัวหน้า ชายตาสามเหลี่ยมมองมาที่เบอร์ลิสโดยไม่ต้องพูดอะไร คอมพิวเตอร์เสมือนก็ส่งเสียงเป็นภาษาอังกฤษออกไป บอกชื่อของเธอมา เบอร์ลิสเบน เบอร์ลิสพูดออกมาอย่างไร้สติ ในศึกอสูรราหูนั้น ซากของอสูรราหูอยู่ที่ไหน คอมพิวเตอร์เสริมของชายตาสามเหลี่ยมส่งเสียงเป็นภาษาอังกฤษออกมา ไม่ทราบ สองตาของเบอร์ลิสเบนไร้สติ ทัวเหลยหวู่ ชายตาสามเหลี่ยมต่างสบตากัน ซากของอสูรราหูมีความเป็นไปได้ว่าอยู่ที่ไหน ชายตาสามเหลี่ยมถามย้ำ อสูรราหู เริ่มจากหกวีรบุรุษร่วมมือกัน สุดท้ายหลัวเฟิงจากประเทศจีนเป็นผู้สังหารมัน ตอนแรกทุกคนเข้าใจว่าหลัวเฟิงตายแล้ว แต่หลังจากนั้น1 ปี หลัวเฟิงก็ยังมีชีวิตกลับมา ทุกประเทศต่างเชื่อว่าซากของอสูรราหูอยู่ที่ไหนนั้นหลัวเฟิงน่าจะรู้ดีที่สุด เบอร์ลิสบอก ชายตาสามเหลี่ยมถาม ถ้ายังมีความเป็นไปได้อื่นอีกหรือไม่ อาจจะถูกประเทศอื่นได้ไป หรือถูกอสูรในท้องสมุทรกินไปก็ได้ เบอร์ลิสบอก ภายในตรอกเงียบลง หัวหน้า ชายตาสามเหลี่ยมมองมาที่ผู้นำ หลัวเฟิง ทัวเหลยหวู่นิ่งคิดชั่วครู่ ก่อนคิดเครื่องมือสื่อสาร รอน อามาด อพาโล พวกเธอนำสามหน่วยไปจัดการจับกุมตัวผู้นำห้ามหาอำนาจ ของโลกอย่างรวดเร็วที่สุด ส่วนฉันจะไปจับญาติของเจ้าผู้ครองโลกคนนั้นด้วยตัวเอง ครับ หัวหน้าหน่วยอีกสามคนรับคำสั่ง เมืองหางโจว คฤหาสน์ชีหู ป้อมนครบ้านหลัวเฟิง กองยานรบระหว่างดวงดาวของสกุลนัวแลนสันได้ออกพ้นจากระบบสุริยะจักรวาลแล้ว นี่คือสิ่งที่อุปกรณ์ตรวจสอบที่ถูกจัดวางอยู่ภายในระบบสุริยะจับภาพได้ เมื่อรู้ว่าสกุลนัวแลนสันไปแล้ว ผู้คนจำนวนมากมายในฐานหล่อเลี้ยงชีพจึงได้พากันออกมา เพราะการใช้ชีวิตอยู่ในฐานหล่อเลี้ยงชีพมันออกจะแออัดไปหน่อย ผิงผิง เสี่ยวไห อยู่บ้านเชื่อฟังคุณปู่คุณย่านะ สวินซินกินอาหารเที่ยงแล้วก็ส่งยิ้มบอกลากับลูกทั้งสอง แม่ครับ พวกเราขอไปกับแม่ด้วย เสี่ยวไหร้องบอก แม่ยังมีธุระที่บริษัท สวีซินหอมลูกชาย แล้วไปที่โรงรถ ขับรถออกไปจากป้อมนคร วิกฤตคลี่คลายชีวิตก็เข้าสู่ครรลองปกติ รอบๆป้อมนครมีนักรบยืนกระจายตัวอยู่ ล้วนเป็นนักรบที่หลัวเฟิงซื้อมา วิ่งเร็วหน่อย เสี่ยวไหไวจริงๆ ผิงผิงสู้ๆนะ หลัวหงปั๋วกงชินหลานเล่นกับหลานอย่างเบิกบานใจอยู่ที่สนามหญ้าภายในป้อมนคร มีเจินหนานนั่งอ่านหนังสืออยู่บนเก้าอี้ไม่ไกล คอยมองผิงผิงกับเสี่ยวไห บางครั้งก็ก้มหน้าลูบท้องของตัวเอง จำเอาไว้ ทุกคนต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง ลงมือเมื่อไหร่จะต้องจับญาติของเจ้าผู้ครองโลกให้ได้โดยเร็ว เหนือฟ้าขึ้นไป กลุ่มนักรบที่มีทัวเหลยหวู่เป็นหัวหน้า กลายเป็นลำแสง20สาย บินไปยังทิศทางเมืองหางโจวอย่างรวดเร็ว แต่ละคนล้วนมีระบบอำพรางอยู่ติดตัว ระบบนี้ใช้ได้ผลกับดวงดาวมีชีวิตทั่วไป อย่างเช่นดาวกล้วยไม้ขาว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงดาวโลก เหลืออีก300เมตรจะถึงโดยเร็ว เคลื่อนไหวให้เร็ว ที่สนามหญ้าหน้าประตูป้อมนคร หลัวกงหัว กงชินหลานยังคงเล่นกับหลานทั้งสอง หวอหวอหวอ เสียงเตือนภัยดังเสียดหูก้องไปทั่วป้อมนครในพริบตา คุ้มครองนายน้อย ม่อนสองและม่อนสี่ที่ยืนอารักขาอยู่ไม่ไกลสีหน้าแปรเปลี่ยน พุ่งมาราวกับสายฟ้าสองสาย ม่อนสองผู้เป็นนักจิตตานุภาพระดับดาวฤกษ์ขั้นเจ็ดมีความเร็วอันเหลือเชื่อ เกือบจะโอบผิงผิงและเสี่ยวไหไว้ได้ในพริบตา ส่วนม่อนสี่ทำหน้าที่โอบหลัวกงหัวกับกงชินหลาน ขณะที่องครักษ์ระดับดาวฤกษ์ขั้นหนึ่งคนอื่นๆ รีบเข้าไปอุ้มเจียงหนานมา ฟิวฟิวฟิว ลานหญ้าห่างจากป้อมนครไม่กี่100เมตร พวกเขาพุ่งเข้าไปในพริบตา ตรงเข้าไปสู่ห้องนอนนายท่าน ซึ่งมีระบบป้องกันเข้มงวดที่สุด คึม ระบบป้องกันตนเองของป้อมนครเคลื่อนทันที ประตูกล10กว่าบานที่รายล้อมมีห้องนอนนายท่านเป็นแกนกลางปิดลงอย่างรวดเร็ว ทั้งหมดปิดตาย เพิ่งทราบว่าบริเวณแกนกลางที่สุดของป้อมนคร ล้วนสร้างโดยโลหะระดับซี มีหลักประกันว่านักรบตั้งแต่ระดับจักรวาลลงมาต้องทำลายไม่ได้ ภายในห้องนอน นี่มันเรื่องอะไรกัน หลัวกงหัวกงชินหลานสองสามีภรรยาสีหน้าซีดเผือก คุณปู่ คุณย่า เด็กน้อยทั้งสองก็ตื่นกลัวอย่างยิ่ง ระบบเตือนภัยของป้อมนครมีวงรัศมี20,000เมตร สีหน้าของม่อนสองเคร่งเครียด พูดเสียงเข้ม ระบบเตือนภัยจะแจ้งเตือนแตกต่างกันขึ้นอยู่กับศักยภาพของผู้บุกรุก การแจ้งเตือนเมื่อครู่หมายความว่าศักยภาพของผู้บุกรุกอย่างน้อยเทียบเท่ากับตัวผม ส่วนรายละเอียดของศักยภาพถ้าตรวจสอบระบบป้องกันน่าจะรู้ได้ดี โครงข่ายจักรวาลจำลอง เกาะเขามังกรดำ คุณครับ บ้านสวนหลังนี้ราคา 15 ล้านเหรียญมังกรดำ เลิศหรูสุดๆ สมกับฐานะอันสูงส่งของคุณ หลัวเฟิงหงและเทพอัสนีต่างกำลังมองดูบ้านอยู่ ตั้งใจว่าจะซื้อบ้านสักหลังในโครงข่ายจักรวาลจำลอง แพงจัง ข้าวของในจักรวาลจำลองทำไมถึงแพงขนาดนี้ เทพอัสนีบุ้ยปาก รอเดี๋ยว หลัวเฟิงพบว่ามีการแจ้งขอติดต่อสื่อสาร พอเห็นรหัสการติดต่อเชื่อมต่อยันต์ประทับวิญญาณแล้ว พบว่ามาจากพ่อของเขาเอง ตูด เบื้องหน้าของหลัวเฟิงปรากฏจอภาพ หลัวกงหัวที่มีสีหน้าแตกตื่นรีบพูดละลิละลัก หลัวเฟิง มีมนุษย์ต่างดาวจู่โจมบ้านของเรา ระบบป้องกันภัยตรวจพบว่าศัตรูเป็นระดับดาวฤกษ์ขั้นเก้าห้าคน ดาวฤกษ์ขั้นเจ็ดและขั้นแปดอีก15คน เชื่อว่าสกุลนัวแลนสันนั้นไม่ได้ถอนตัวทั้งหมด หลัวเฟิงหงและเทพอัสนีหน้าเปลี่ยนสี พ่อ มันจู่โจมป้อมนคร มีใครบาดเจ็บหรือเปล่า หลัวเฟิงถามอย่างร้อนรนใจ หน่วยองครักษ์ตายไปไม่น้อย พวกเรากับผิงผิงเสี่ยวไหและเจียงหนานอยู่ในบ้านไม่เป็นอะไร แต่สวินชินกับหลัวหัวน้องชายเธออยู่ข้างนอก ทำธุระของบริษัทอยู่ หลัวกงหัวกล่าวอย่างร้อนใจ